ครับจากครั้งที่แล้วครับในพักแอนด์เพลย์ตอนอย่ามองตาได้ไหมถ้าเธอไม่แคร์เรามีกิจกรรมให้เพื่อนๆเนี่ยได้ร่วมแชร์คลิปแล้วลุ้นรับของรางวัลจากรายการของเรานะครับวันนี้ผมก็ได้รายชื่อจากคนช่วยแชร์มาจำนวนหนึ่งแล้วอยู่ในมือผมนี่แหละเรามาจับฉลากแจกกันเลยครับ และผู้ที่ได้รางวัลจากรายการพักแอนด์เพลย์ในครั้งนี้ก็คือคุณ เอ้ยเกือบไม่ทัน <laughs> ไอซี่โทชิกิครับ อ้าวดีด้วยนะครับคุณไอซี่ โทชิกิติดต่อเข้ามาทาง inbox ของแฟนเพจทีวีมั้งได้เลยครับเดี๋ยวเราจะส่งรางวัลไปให้ถึงบ้านนะครับ ก่อนที่จะดูคลิปนี้ครับ รบกวนเพื่อนๆทุกคนนะครับแชร์คลิปนี้แบบสาธารณะแล้วก็ตั้งแคปชั่นบอกพวกเราหน่อยครับว่าอยากให้รายการพักแอนด์เพลย์เนี่ยเล่นเกมอะไรอีก แล้วเราจะมาจับฉลากหาผู้โชคดีในพักแอนด์เพลย์ตอนหน้า ก่อนจะชมพักแอนด์เพลย์ตอนนี้รบกวนกดไลค์กดแชร์แล้วกด Subscribe Channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับอุ้ยอยากให้ดูอย่างความ รบกวนช่วยดูอย่างเอ้ย เอาไปแล้วไปแล้ว สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ นี่คือรายการ พักแอนด์เพลย์ครับ
พักแอนด์เพล ย์
ครับวันนี้ทำอะไรครับคุณชัยยุทธจันโอเคครับ
วันนี้ครับเราจะมาทดลองวิทยาศาสตร์กันครับพี่ครับ
ครับผมเคยเห็นการทดสอบนี้
อ่ะ
ในคลิปอาจจะเป็นแบบภาพ GIF แอนิเมชันมั้งเป็นแบบการทดลองวิทยาศาสตร์เรื่องเกี่ยวกับ
ประสาทสัมผัส
ประสาทสัมผัสของมนุษย์
ครับผม
ว่ามันทำงานมีประสิทธิภาพหรือเปล่า
ใช่
Right, so it feels like this is your hand that I'm touching, right?
คราวนี้เราจะมาดูกันว่าประสาทสัมผัสแต่ละคนเนี่ยจะ มีประสิทธิภาพมากน้อยแค่ไหน
นั่งเลยนั่งเลย
นั่งเลยนั่งเลย เดี๋ยววันนี้จะมาทดลองเกี่ยวกับประสาทสัมผัสนะครับ
รู้นี่มีหูกระต่าย
มาเริ่มแรกเอามือขวาปิดไว้เอามือซ้ายเอาแขนซ้ายวางไว้ตรงนี้อีกข้าง
นี่แขนซ้ายใหญ่มากเลยอะ
อุ้ย <laughs> มีหมดสามมือ
ครับใช่
เอาข้างซ้ายไว้ตรงนี้พี่ นั่นแหละไม่มีอะไรพี่ไม่มีอะไรไม่มีอะไรแค่มือพี่พี่ไม่ต้องระแวงพี่ไม่มีอะไรพี่ไม่มีอะไรไม่มีอะไรจริงๆมือซ้ายวางไว้นี่ฮะ มือซ้ายวางไว้ตรงนี้เลย
ยังหรอก
แล้วทำไมมึงต้องปิดป้ายตรงนี้ด้วยอ่ะ
เอา ก็ปิดไว้เดี๋ยวได้ ไม่มีอะไรเอาไว้นี่ครับ
นี่แทนอ่ะเอาผ้าคลุม อันนี้แทน
มึงรู้สึกตัวใช่ไหม
รู้สึก
รู้สึกใช่ไหมรู้สึกไหม
ชัดเลย เริ่มมาละ
แหวนเหมือนอะไร
ไม่มีโอเค
มันต้องมีอะไรนำไฟฟ้ากูแน่เลย มันหนึ่งต้องถามแหวน
เห็นมือซ้ายไหมมือซ้ายเราไหม
ไม่เห็น
ไม่เห็นนะโอเค คราวนี้น้องมุกค่อยๆหลับตา
อะไรอ่ะ
ไม่มีอะไร หลับตาเพราะว่าเดี๋ยวจะมีการสัมผัสจะมีการสัมผัสหลับตาคราวนี้ค่อยๆหลับตา คราวนี้อันเนี้ยจะเป็นมือผมจะมาลูบ
ทำไมต้องหลับตาด้วยอ่ะ
ก็คือจริงๆแล้วคือประเด็นคืออยากรู้ว่าการที่เรามองมือนี้อยู่กับการที่ถูกสัมผัสมือนี้มันรู้สึกเชื่อมถึงกันหรือเปล่า
ได้
รู้สึกไงก็อธิบายมาเรื่อยๆนะ
รู้สึกเป็นยังไงบ้างครับ
ก็รู้สึกจะกระจิ่งนิด
โอเค
ๆทำแรงขึ้น
ยังรู้สึกอยู่นะ
รู้สึกเหมือนโดนจับแหละ
โดนจับแรงขึ้นเรื่อยๆเนาะ ลูบไปแรงขึ้นเรื่อยๆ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 นะแรงขึ้นเรื่อยๆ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 
เฮีย เฮีย
โอเครู้สึกไงบ้าง
รู้สึกเหมือน มือจะโดนทุบ <laughs> รู้สึกว่าเราหลบแล้วอ่ะแต่มือมันไม่หลบตามอ่ะ นึกออกป่ะพี่คือเราลืมมือนี้ไปเลยอ่ะคือแบบเอ้าเหมือนสมองเราสั่งงานว่าหลบดิเอ้าทำไมมือมันไม่หลบอย่างเงี้ย
รู้สึกยังไงรู้สึกยังไง
เทไปลองหลับตารอบนึง
หลับตา
แป๊บหนึ่ง ลืมตาขึ้นมาดูหน่อย
รู้สึกยังไงตอนนี้
มีคนลูบครับ
มีคนลูบนะ
แล้วยังไงต่อ
ก็ อีกทีโอเครู้สึกนะรู้สึกนะ
รู้สึกครับ
รู้สึกนะโอเค โอเคเราก็จะลูบแรงขึ้นเรื่อยๆนะแรงขึ้นเรื่อยๆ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 
รู้สึกยังไงนะรู้สึก
ตกใจ
เราจะลูบอย่างนี้ก่อน
มึงอย่ามองกูนะมึงมองแขน
มองแขน
แขนคือมองแขน
มองแขนอันนี้ครับใช่
มองได้เลยปะ
หลับตาก่อนหลับตาก่อนให้รู้สึกว่าแบบมือซ้ายเรามีการสัมผัส ลืมตาเลยลืมตา
กลัว
ดู เป็นไงครับตอนนี้รู้สึกยังไง
รู้สึกกลัว
ไม่พูดถึงว่าการสัมผัสเป็นยังไงแบบรู้สึก
อธิบาย
สัมผัส
การสัมผัสมันก็มืออีมินก็สากดี <laughs> เหมือนเอาก้อนหินมาลูบ <laughs> ใช้มั้งนะครีมอะ ทามือเนี่ย อะไรอ่ะ
อธิบายเลยยังไงวะ
ตกใจ แต่รู้อยู่แล้วแหละว่าพี่วัดแม่งต้องซ่อนอะไรไว้ สันดานอย่างพี่วัดเนี่ยนะ แล้วคือยังไง
ชักมือนี้หลบเลย
ก็มือนี้มันไม่มีชีวิตนะ เรารู้สึกอยู่แล้วว่ามัน เราต้องเอามือเราออกจะให้ไปหยิบมือนี้ออก คนดูจะด่าโง่หรือเปล่าเนี่ยทำไม
โอเคพี่ลองหลับตาก่อน พี่ก็จินตนาการว่าตอนเนี้ย มือกำลังถูกสัมผัสอยู่ พี่รู้สึกอยู่นะ
รู้สึก
ค่อยๆนะ พี่ค่อยๆลืมตาแล้วก็ลองมองมือดู
มือไหน
เนี่ยมือตรงที่พี่เห็นอยู่เนี่ย
มือที่รู้สึกสัมผัส
ตอนนี้พี่รู้สึก ยังไง
รู้สึกว่าโดดลูบ
โดดลูบอยู่นะ คราวนี้ผมก็จะค่อยๆลูบให้มัน แรงขึ้น รู้สึกว่ามันแรงขึ้นไหมฮะ รู้สึกว่าแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็ลูบไปแรงขึ้นเรื่อยๆแรงขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆครับเรื่อยๆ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 
อะไรวะ
มันไม่รู้สึกอะไรเลย
อะไรวะ อันนี้จบแล้วเหรอ ทำไมวะพี่วัด เฟลปะ กูต้องตกใจไหมอ่ะอันนี้คือกูต้องตกใจใช่ปะ
ตกใจได้ ก็ตามความรู้สึกจริง
แต่มันไม่
อันนี้
ตัวเหี้ยอะไร
ผมมือผมเอง มือผมเอง
มือกลางมากลาง
โอเคตอนนี้ค่อยๆลืมตาครับ แล้วก็ลองมอง
ก็ยังรู้สึกอยู่ดีว่าเป็นมือเราอ่ะไม่ใช่มือนี้
ยังรู้สึกใช่ไหมโอเคคราวนี้ผมจะลูบให้มันแรงขึ้นเรื่อยๆแรงขึ้นเรื่อยๆแรงขึ้นเรื่อยๆ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แรงขึ้นเรื่อย
ๆเริ่มแล้วอ่ะ
แรงขึ้นเรื่อยๆแรงขึ้นเรื่อยๆ
เริ่มรู้สึกว่าเป็นมือนี้แล้วอ่ะ
แรงขึ้นเรื่อยๆแรงขึ้นเรื่อยๆแรงขึ้นเรื่อยๆ
ไม่เจ็บมือเหรอ
ไม่
มือเป็นรอยหมดแล้วไอ้เหี้ยไม่เจ็บเหรอ
ยังไม่ทันมองอ่ะมัวแต่ดูอันเนี้ยแล้วก็ปั้ง
อ๋อโอเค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 ออกไปออกไปออกไป
เหรอ
เรียบร้อยแล้วอันนี้มือผมนะไม่ต้องตกใจนะครับ มือผมเองมือผมเองมือผมเอง พี่ลูบเอง
โอ้ยเร็วๆไปเนี่ย
ผมก็จะลูบนะครับ พี่ค่อยๆลืมตา ลองดูมือนี้นะฮะ ลองดูนะครับพี่ก็จะยังรู้สึก คราวนี้ผมก็จะลูบค่อยๆแรงขึ้น ค่อยๆแรงขึ้น
จะก็จี
ค่อยๆแรงขึ้นนะแรงขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆครับเรื่อยๆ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 
กลับบ้านได้แล้วใช่ปะ
แต่นะ
อีกะจี แม่โอ๊ยโอ๊ยเจ็บ ทำไมมันมีอะไรขึ้น
ค่อยๆลูบค่อยๆลูบ
อยากลืมตา
ลืมตาได้ลืมตาได้
ไม่บอก
อ่า
มีกลัวแค่แมลงสาบ งูไม่กลัวกิ้งก่าไม่กลัวจิ้งจกไม่กลัว
นี่ถ้าแมลงสาบวางไว้ตรงหน้านี่ก็ เรียบร้อย กรี๊ดเลย
ก็ดูก่อนนะถ้ามันของจริงก็คงแบบลุกอะไรเงี้ย
เฮ้ยกล้องช่วยเก็บ react คนนี้เนี่ย ว่าฮากว่าตรงนี้เยอะ
อะไรวะ ทำอะไรอ่ะ
อ๋อ
แค่เนี้ย
แค่นี้แหละ
โอ้ ไร้สาระ
นะ อันนี้นะ
ค่ะ
โอเค ขอสัมผัสนะ รู้สึกอยู่นะรู้สึกอยู่นะโอเค
ใช่เหรอ
แล้วก็ค่อยลืมตาค่อยๆลืมตา รู้สึกอยู่นะรู้สึกอยู่ พี่ก็จะลูบนี้ไปเรื่อยๆ
มองมือ สนใจพวกนี้มันลุกอยู่
แล้วคราวนี้พี่จะลูบแรงขึ้นเรื่อยๆ จะรู้สึกว่ามันแรงขึ้นนะ จะรู้สึกว่ามันแรงขึ้น พี่ก็จะลูบแรงขึ้นเรื่อยๆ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 นะ แรงขึ้นเรื่อยๆแรงขึ้นเรื่อยๆ
ไม่ทัน ฟันเลย
เสียวไส้มาก นี่คิดว่าตอนแรกคิดว่าจะมีแบบตัวอะไรแบบถูถูแบบเอาขึ้นมาเดิน นี่คือ
อันนี้เดี๋ยวพี่จะเอามือพี่นะมาสัมผัสอันนี้มือพี่เองนะไม่มีอะไรนะ
อะไรเขา
สัมผัสมือน้องเขาจะแบบทดสอบประสาทสัมผัส อันนี้นะนี่อันนี้มือพี่ อย่าเพิ่งรังเกียจละ อันนี้พี่จะค่อยๆลูบนะ เราจะรู้สึกว่ามือซ้ายเราโดนสัมผัสอยู่ ค่อยๆลืมตา สังเกตดูนะ พี่จะค่อยๆลูบนะเราก็จะรู้สึกอยู่ว่าเฮ้ยมือซ้ายเราโดนแตะอยู่นะ คราวนี้พี่ก็จะค่อยๆแรงขึ้น ค่อยๆแรงขึ้น
อะไรอ่ะกลัว
ไม่พี่ก็ลูบแรงขึ้นให้เรารู้สึกเฮ้ยเราโดนสัมพันธ์ที่แรงขึ้นแรงขึ้น แรงขึ้น แรงขึ้น
อ้าวอะไรอ่ะ เอาจบ
รู้สึกยังไงรู้สึกยังไง
เสียวมือค่ะ
เดี๋ยว
การทดลองนี้เราไม่ได้คิดเอง
อ่า
เราเอามาจากอินเทอร์เน็ตข้อมูลจากงานวิจัย
ครับ
จะสำเร็จหรือไม่สำเร็จก็อยู่ที่ตัวแปรหลายอย่าง
แต่บางคนก็ตกใจจริง
ครับ
แบบกลัวเลยบางคนก็แบบนิ่ง
แต่ มันอยู่ที่ผมว่าเหยื่อในการทดลองอ่ะ คือคนพวกนี้ไม่ใช่คนปกติธรรมดา
อืม ครับ
เขาอาจจะมีความผิดเพี้ยนจากคนปกติทั่วไป
ใช่
เพราะฉะนั้นผลที่ออกมาอาจจะไม่ตรงกับผลงานวิจัยที่ผ่านมาก็ได้
ถูกต้องครับ
ต้องลองออกอีกรอบนึงว่ามันไม่ work จริงๆ
ได้ครับผมจะลองให้ดูว่ามันไม่ work จริง
ยัง เพื่อนหลับตาครับ
โอ้ยไม่อยากหลับตาเลยครับ
ทำไม ก็เนี่ยลองนะลองยัง
เฮ้ยเหี้ย
ยัง
ไม่หลับได้ไหม
ได้
ไม่หลับได้ไหม
นี่ผมลูบอยู่นะ พี่รู้สึกอยู่นะ
ไอ้เหี้ยเอ้ยกูกลัวว่ะ
ตัวอะไรพี่
เฮ้ยมึงอย่าอยู่หลังกูมึงอย่าอยู่หลังกู
ลูบ
เชี่ย
ค่อยลูบแรงขึ้นเรื่อยๆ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 เรื่อย
มันยังขยับอยู่เลยอ่ะ
โอเคครับ และนี่ก็หมดก็คือนี่คือทั้งหมดของพักแอนด์เพลย์ในเทปนี้นะครับเทปหน้าเราจะมาเล่นอะไรเดี๋ยวติดตามชมกันนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับเย้